วันนี้เรามาดูนะคะเสื้อหลุยส์วิตตองเนาะเห็นไหม เสื้อหลุยส์วิตตองนะคะ เรามาดูอันนี้เรียก equipment เนาะเห็นไหมเขาจะ ตอกมาแล้วเขาจะเงามากนะคะเวลาที่ซักเสื้อพวกนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงไม่ให้เป็นข่วนรอยข่วนแมวเลยนะคะถ้าเกิด equipment ตรงนี้เป็นรอยข่วนแมวนะคะเสื้อก็จะเสียราคาเวลาที่หลุยส์วิตตองทำการตอกหมุดมานะคะเขาจะตอกมาหัวตรงเสมอนะคะเวลาที่คุณวุ้นซักเสื้อเนี่ยนะคะความเงาของ equipment เนี่ยยังกลับไปเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีรอยนะคะเราจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์หรือไม่ก็สำลีในการขัดเงาให้กับลูกค้านะคะตัวนี้ก็เป็นเสื้อหลุยส์วิตตองนะคะอันนี้ก็หลุยส์วิตตองอีกตัวหนึ่งนะคะเห็นไหมสังเกต equipment ของเขาเนี่ยที่แตกต่างจากเสื้อปกติคือตัวอะไหล่ของเขาเนี่ยจะเงาเป็นพิเศษนะคะเวลาที่เราดูแลเนี่ยเราไม่ได้ ซักตามปกติด้วยนะคะเราซักแบบ jet steam ซักนะคะเพราะว่าเสื้อจะสีไม่ซีดไม่ได้โดนน้ำยาใดๆเลยแล้วก็วิธีการซักของคุณนะคะใช้น้ำไอออนไนท์ก็คือน้ำบริสุทธิ์ไม่ได้ใช้น้ำประปาด้วยนะคะไม่ได้กรองน้ำประปามาซักผ้าใช้น้ำบริสุทธิ์ซักผ้าเลยค่ะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครอยากจะซักเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ ให้คุณวุ้นซักได้นะคะบอกแล้วว่าใช้น้ำไอออนไนท์น้ำบริสุทธิ์นะคะที่ใช้ ซักที่ใช้ทำเวชสำอางนะคะมาซักเสื้อเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของคุณวุ้นถ้าเกิดใช้น้ำที่สะอาดที่สุดแล้วเนี่ยซักเนี่ยเชื่อได้ว่ามันไม่มีอะไรติดไปบนเสื้อแน่นอนนะคะรวมถึงแคลเซียมฟอสฟอรัสหรืออะไรเงี้ยก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษจริงๆค่ะใครอยากซักเสื้อฝากคุณวุ้นซักได้นะคะสำหรับเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะใช้น้ำ <laughs> ใช้น้ำสะอาดกว่าน้ำประปาอีกค่ะลองดูค่ะเรามาลองดูค่ะ